อืมสวัสดีครับหมอพูนทวีนะครับกุมารแพทย์ผสมผสาน แพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ถามกันเยอะมากเลยนะฮะแล้วรู้สึกว่าจะเป็นกันเยอะมาก ก็คือเรื่องของสะเก็ดเงินนะฮะ ซึ่งสะเก็ดเงินแท้ๆนะครับมีลักษณะนิสัยและอาการอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนมากที่เป็นก็คือเป็นมาจากสารพิษที่มันตกค้างสะสม และหรือนะครับทานอาหารเดิมๆซ้ำๆประจำที่แพ้นะครับ เหมือนเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างหนึ่งนะฮะโรคสะเก็ดเงินเนี่ย แล้วนิสัยของมันก็คือเวลาไปทานอะไรมาแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นบริเวณที่มันโดนขูดขีด เสียดสีนะครับเช่น ศอกนะฮะตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ ก็ศอกตรงนี้มันแบบเหมือนเท้า ที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสองข้างนะครับเข่าสองข้างนะครับก้นนะฮะเพราะว่าสัมผัสที่นั่งหลังนะครับสัมผัสเตียงสุดเสียดสี แล้วก็ส่วนที่ไปขูดขีดมาจนเป็นรอยแดง นะครับไม่ถึงกับเลือดนะ รอยแดงนะครับเช่น เอาสันมีดมาขูดตรงแขนปื๊ดนะครับจนแรงๆหน่อยนะจนกระทั่งเป็นรอยแดง เอาสันนะไม่ใช่เอาตรงคมนะ <laughs> อ่าขูดปุ๊บนะฮะวันรุ่งขึ้นเอาเลย ขึ้นเป็นรอยหนานูนแดงขึ้นแล้วก็ มีสะเก็ดตามมาเป็นสะเก็ดเงินนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของโรคสะเก็ดเงินที่ชัดเจนนะครับ เอ่อเป็นอย่างเงี้ยอย่างแท้นะครับ เอ่อทำไมถึงไม่หายนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายกลไกการเกิดแล้วกันนะครับที่ว่าก็คือเรื่องของการกิน นั่นเองนะครับเหมือนคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดไป กินเหมือนเดิมซ้ำๆประจำนะครับก็ทำให้ ภูมิต้านทานเรา เสื่อมถอยแล้วก็แย่ลงไปนะครับจนทำให้ร่างกายมันสร้างสารเคมีขึ้นมาเพื่อต่อต้าน อาหารชนิดนั้นนะครับก็คืออาการแสดงออกของการแพ้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวหนังมันหนาตัวขึ้นมีสะเก็ดล่อนไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่ยังไม่หยุดทานนะครับไปหาหมอทานยาพอกยานู่นนี่นั่นอะไรสายแสง หายแล้วนะครับ ก็กลับขึ้นมาใหม่นะฮะเพราะอะไรเพราะว่ายังกลับไปทานอาหารเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยคนที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แท้ๆแล้วเนี่ยทำไมมันเป็นนานจังเลยประมาณสิบปีมั่งยี่สิบ สามสิบปีมั่งนะฮะ คนไข้ผมที่หายไป ไม่ใช่ไม่ใช่หาย เพราะว่าไม่ได้ไปรักไปรักษาที่อื่นไม่ใช่นะหายจากโรคเนี่ยก็คือ เขาเป็นมาสามสิบปีนะฮะเขางดได้ครับ อาหารที่เขา ที่เขาแพ้นะครับ แต่ว่าโรคที่แทรกซ้อนขึ้นมาก็คือเป็นฤทธิ์ของสเตียรอยด์ ที่ทาไปแล้วทั่วตัวนะครับปรากฏเอ้าไอ้สะเก็ดเงินแท้ๆหายแล้วฮะ แต่ปรากฏว่าไอ้ที่เป็นขึ้นมาเนี่ย เชื้อรามั่ง นะครับ ติดเชื้อแบคทีเรียมั่งจากการเกาจนเลือดหรือโดนน้ำแล้วแสบแล้วเป็นแผลมีน้ำน้ำเหลืองเยิ้ม เป็นทางเปิดของเชื้อโรคเข้าไป เชื้อแบคทีเรียนะฮะ นี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้โหเป็นนานนะครับเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปี นะครับโรคสะเก็ดเงินของเขาหายไปแล้วนะครับจากการควบคุมการทานอาหารไม่ว่าจะไปรักษาสมุนไพรแพทย์แผนจีนแผนไทยแผนปัจจุบันอะไรเขางดให้งดของที่ชอบหมด ควบคุมอาหารดีมากนะฮะสะเก็ดเงินที่เป็นอยู่หายเกลี้ยงหมด แต่ไอ้ที่หลงเหลือนั่นก็คือ ฤทธิ์ของสเตียรอยด์ที่ทำให้ภูมิต้านทานที่ผิวนั้นมันต่ำ แล้วก็มีเชื้อรามาฉกฉวยนะครับแล้วเชื้อรานะครับผื่น เหมือนสะเก็ดเงินเป๊ะ <laughs> เหมือนเดะเลยนะครับแล้วก็ใครจะไปขูดเชื้อนะครับเจอประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บอกเลยนะฮะคุณหมอที่ไหนที่โรงพยาบาลดีๆแพงๆขูดเชื้อบอกเอ้ยไม่เจอเชื้อราเลยสงสัยสะเก็ดเงิน นะ ก็ก็ก็เป็นเชื้อรานะครับ <laughs> ไม่ใช่สะเก็ดเงินนะครับสะเก็ดเงินหายไปแล้วนะเพราะฉะนั้น ก็ยังคิดว่าเป็น สะเก็ดเงินอยู่นะครับแล้วทำไงฮะก็ทาสเตียรอยด์ไปสิครับทาไปเรื่อยๆจนแตกเป็นแผลเลยนะ แล้วก็ลามไปเรื่อยๆทั่วตัวมิดตัวไปหมดเลยนะฮะอันนี้ก็คือกลไกที่ทำให้คนไข้เป็นมานานแล้วรักษาไม่หายแล้วหายยากมากขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นคำตอบนะฮะว่าทำไมไม่หายนะครับโดยเฉพาะการเกาจนเลือดเหมือนกัน ก็จะทำให้มีอาการพวกนี้นะฮะก็คือคันมากนะฮะเชื้อราเนี่ยคันเฉพาะหน้าหนาวนะครับ หน้าอากาศแห้งๆเย็นๆเนี่ยจะหนาวเออมันจะคันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเชื้อแบคทีเรียซ้ำเติมเข้าไปนี่โอ้โหคันแบบทรมานจริงนะฮะยิ่งเกายิ่งคันยิ่งคันก็ยิ่งมัน นะฮะยิ่งมันก็ยิ่งเกานะครับยิ่งเกาก็ยิ่งมันก็วนเวียนมาอยู่เนี้ย มันก็ไม่หายสักทีเพราะว่าเกาจนเลือดมันถึงจะหยุดคันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเกามันครับถ้าเกิดเกาแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหามากขึ้นอีกนะฮะโดยพวกนี้เนี่ยยังไงก็มาปรึกษาออนไลน์ได้นะครับตรวจออนไลน์ได้นะครับ ใครจะสนใจก็ใต้ คลิปนะฮะมีลิงก์กลุ่มปิดอยู่ก็ทำตามขั้นตอนในนั้นนะครับ แล้วก็ใคร ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมดีๆนะครับให้ทราบกันนะครับเป็นความรู้นะครับฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบคลิปนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยกันเรื่องผิวหนังอีกนะครับวันนี้หมอพูนทวีไปก่อนนะครับการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับผม สวัสดีครับ